ยกน้ำขึ้นเลยค่ะ ยกน้ำขึ้นเลย ยกน้ำขึ้นเลยค่ะ ยกน้ำขึ้นเลย
ยกน้ำเลยครับไม่ต้องก้มมากแม่ไม่ต้องก้มมากมองหน้าหลวงตาได้ยกเลยสูงๆเลย
น้ำในแพ็คแกะเป็นสิริมงคลได้นะคะคุณยาย แกะได้เลยจ้าเสือวางไว้เดี๋ยวรถข้างหลังมารับนะคะ
จับน้ำยกขึ้นครับ
พวงมาลัยเอากลับไปบูชาที่บ้านเนอะตา
ยกเลยครับยกเลยครับยกถวายหลวงตาเลยครับ ยกรอรับยกเลยครับถวายหลวงตาเลยครับ ยกกล้วยขึ้นด้วยแม่ยกกล้วยขึ้นด้วยลูกสาว ยกน้ำถวายหลวงตาเลยครับ
น้ำในแพ็คแกะเป็นสิริมงคลได้นะคะ แล้วที่เหลือวางไว้เดี๋ยวรถของเรามารับข้างหลังนะพวงมาลัยเอากลับไปบูชาที่บ้านได้เลยค่ะ
จับยกขึ้นเลยครับ ยกน้ำไม่หมดเลยแม่สองถุงยกสองถุงเลยยกสูงๆเลยถวายหลวงตา
พวงมาลัยเอากลับไปบูชาที่บ้านนะคะ น้ำแกะไปเป็นสิริมงคลขวดสองขวดนะคะ
ไม่ต้องก้มมากนะครับหน้าตรงๆไว้มองหน้าหลวงตาได้ครับไม่ต้องกลัวครับ
น้ำแกะไปเป็นสิริมงคลได้นะคะขวดสองขวดน้ำแกะได้เลยค่ะ
ถือฟาดทั้งปาก นั่งบ่เรียบร้อย
เอามาตรงเส้นขาวลูกมาก้าวมาตรงเส้นขาว
น้ำแกะไปเป็นสิริมงคลได้นะพี่ขวดสองขวดแกะได้เลยจ้าที่เหลือวางไว้เดี๋ยวรถมารับข้างหลังนะ แกะน้ำไปเป็นสิริมงคลนะคะ
ยกเลยครับยกน้ำ
ยกน้ำขึ้นเลยค่ะยกน้ำขึ้นเลยยกน้ำขึ้นเลยค่ะ
ยกขึ้นเลยครับแม่ยกเลยยกแม่ แม่ซ้อนกับน้ำก็ได้ซ้อนไว้ซ้อนนะ ยกไม่ไหวก็ซ้อนไว้ เอากระเป๋าไว้ข้างหลังครับกระเป๋าข้างหลัง ไม่ต้องกำแบงค์ร้อยไม่ต้องเอาลอตเตอรี่มาให้เคาะนะ เก็บไปหมดเลยนะเอายกเลยยกเลยยกเลย
คนละขวดสองขวดนะคะน้ำแกะได้เลยนะคะ
ยกเลยยกเลยครับยกรอหลวงตาเลยครับ
น้ำแกะไปเป็นสิริมงคลได้นะคะขวดสองขวดที่เหลือวางไว้เดี๋ยวรถข้างหลังมาเก็บค่ะ
หลวงตาเคาะก่อนแล้วจะค่อยวางนะครับหลวงตา
ยกเลยครับยกเลย
น้ำแกะไปเป็นสิริมงคลได้นะคะขวดสองขวดในแพ็คแกะได้เลยจ้ะ
ครับตอนนี้ก็อยู่ในวัด ตำบลท่าวัดอำเภอแวงน้อยครับ ตรงนี้ก็สำนักงานกรรมการหมู่บ้านหนองแวงวัด ท่าวัดหมู่ที่2
น้ำแกะได้เลยนะคะน้ำแกะได้เลย
ซอยโนนสะอาดโอ้โหโนนสะอาดครับ วัดเทวราชเขาอยู่ด้านในเนี่ยครับ ยกเลยแม่ยกเลยจ้า
ยกน้ำขึ้นเลยค่ะยกน้ำขึ้นถวาย
พ่อจ๋าช่วยแม่ยกนะฮะช่วยแม่ยกโอ
น้ำย้กขึ้นเลยนะคะยกขึ้นถวายเลยนะคะยกสูงๆค่ะ
ยกเลยยกเลยยกเลย ตาไหวหลวงตายกเลยครับตาไหวหลวงตายกสูงๆไม่ต้องก้มมากครับไม่ต้องก้มมาก มองหน้าหลวงตาได้ไม่ต้องก้ม
เงยหน้ามองหลวงตาเลย
นะหลวงตาไม่ต้องก้มลงมาเคาะต่ำเกินนะปวดหลังนะ ยกเลยพ่อยกเลยครับยกรอหลวงตาเลยครับ
หลังตรงไว้เงยหน้าไว้ครับ ตาจะได้เคาะสะดวกรวดเร็ว
ยกเลยแม่ยกเลยครับ ยกเลยยกเลยยกได้ยกเลยครับยกได้ยกเลย นั่งลงพี่นั่งลง
หลังตรงเงยหน้าไว้ครับหลวงตาจะได้เคาะสะดวกรวดเร็ว